สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพากย์มังงะ จิตวิญญาณการต่อสู้ของชินหนานในตอนที่ 304-306 นะครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมสัตว์อสูรมากมายถึงได้มารวมตัวกันที่นี่ เลบาวฮันบาข้ารู้ว่าเจ้าเป็นสัตว์อสูรในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชินหลงชายคนนี้คือคนที่ชินหลงต้องการตัว อย่าเข้ามายุ่งถ้างั้นอย่าหาว่าข้าไม่เตือน ใส่หัวของเจ้าไปซะ ฮะไพ่ตายสุดท้ายของข้า เจ้ายังจะฆ่าข้าอยู่อีกไหม ชินหนานพวกเราผิดไปแล้ว ข้าขอโทษชินหนานยกโทษให้พวกเราด้วย ขอโทษข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าเคยให้โอกาสเจ้าไปแล้วและมันจะไม่มีครั้งต่อไป ตายซะ ชินหนานหากเจ้าสังหารข้าท่านพ่อของข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้อย่างแน่นอนใช่แล้วใช่แล้วพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชินหลงมีกฎระบุไว้ชัดเจนว่าศิษย์ทุกคนห้ามสังหารกันเด็ดขาด หากเจ้าสังหารพวกข้าเจ้าต้องตกเป็นเป้าหมายของทุกคนหากเป็นเช่นนั้นแล้วพวกเจ้าทำไมต้องการที่จะสังหารข้าตายซะ น้อยแก เจ้ากล้ามากที่กล้าสังหารลูกของข้า ข้าจะไม่มีวันให้อภัยเจ้า ผู้นำสูงสุดทุกคนมารวมกันที่นี่ ได้เวลาที่จะเปิดประตูลับชินหลงแล้ว มีคนกำลังพยายามทำลายประตูลับชินหลงงั้นหรือ ชินหนานเจ้าคนสารเลวเตรียมตัวตายได้แล้ว หยุดซะผู้นำสูงสุดหยางเจ้าคิดจะทำอะไรกันทำไมเปิดประตูโดยไม่ได้รับอนุญาตจากข้า แล้วนี่ยังคิดจะสังหารศิษย์ของชินหลงอีกงั้นหรือ ผู้นำศักดิ์สิทธิ์ ชินหนานน่ะละเมิดกฎโดยการสังหารลูกชายของข้า แล้วทำไมข้าจะสังหารเขาไม่ได้ล่ะเจ้านั่นมันสมควรตายแล้วข้าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับหยางไถเทียนและพวกของเขาเลยแต่พวกเขาพยายามจะฆ่าข้าตั้งหลายครั้งและพวกเขาเรียกร่างจำแลงของท่านและเจ้าเมืองแห่งการนองเลือดเพื่อสังหารข้าแล้วทำไมข้าจะไม่สามารถสังหารพวกเขากลับไม่ได้ ไร้สาระเจ้าโกหกชินหนานเลิกโกหกเถอะ โกหกนั้นเหรอเจ้าช่างหน้าด้านนักดีที่ข้ามีศิลาแห่งความทรงจำให้ทุกคนเป็นผู้ตัดสินว่าโกหกหรือไม่ ไร้สาระแม้ลูกข้าจะทำอย่างนั้นจริงการกระทำของชินหนานก็ถือว่าผิดอยู่ดี ข้าก็ตัดสินโทษชินหนานด้วยการประหารชีวิตถ้างั้นความเป็นธรรมของพวกเราชินหลงจะต้องโดนดูถูกอย่างแน่นอน ข้าเห็นด้วยกับผู้นำสูงสุดหยาง แม้ชินหนานจะเป็นอัจฉริยะแต่การกระทำของเขานั้นโหดเหี้ยมเกินไปตอนนี้ผู้นำสูงสุดซางและผู้นำสูงสุดต้วนมู่ไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่แน่บางที ข้างนอกพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชินหลงจะต้องเกิดอะไรบางอย่างขึ้นแน่ไม่งั้นผู้นำสูงสุดหยางคงไม่ต้องการเอาชีวิตข้ามากขนาดนี้หรือว่าจะเกี่ยวกับมหาสมุทรแห่งความตายเราผู้นำสูงสุดโปรดสงบใจลงก่อนจริงอยู่ที่ชินหนานอาจจะผิดแต่จากที่ข้าดูเขาเพียงแค่ป้องกันตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นชินหนานไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น ฮ่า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 ข้าไม่ยอมให้เรื่องนี้จบลงง่ายๆแน่ไม่ว่ายังไงชินหนานก็ต้องได้รับโทษนอกจากนี้ข้าเชื่อว่าไม่ใช่ข้าคนเดียวที่คิดแบบนี้ผู้นำสูงสุดคนอื่นอาจจะเห็นด้วยกับข้าด้วยเช่นกัน ข้าเห็นด้วยกับผู้นำสูงสุดหยางไม่ว่ายังไงชินหนานจะต้องได้รับการลงโทษนักบุญโจชวน พวกเจ้าคิดจะขู่ข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่กล้าทำเช่นนั้นหรอกเพียงแต่สิ่งที่ข้ากำลังจะพูดคือแม้ว่าชินหนานจะเป็นผู้ที่ถูกคาดหวังแต่ว่าบาปที่เขาทำลงไปมันยากที่จะให้อภัย หากท่านไม่ลงโทษเขาพวกเราทุกคนก็ขอออกจากพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชินหลงบังอาจยิ่งนักเจ้าคิดว่าข้าเป็นใครถึงบังอาจกล่าวเช่นนั้นกับข้าในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชินหลงแม้ว่าเจ้าจะอยู่หรือออกไปก็ตามชินหนานจะไม่มีวันได้รับโทษโดยเด็ดขาด เพราะการกระทำของเขาถือเป็นการกระทำที่เที่ยงตรงแล้วไม่เพียงข้าจะไม่ลงโทษเขาและข้าจะมอบรางวัลให้เขาอย่างงาม แม้นเขา จะดูลึกลับแต่เขาก็ปกป้องข้าเสมอได้นับแต่วันนี้ไปข้าไม่ใช่คนของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชินหลงอีกต่อไปทุกท่านเนื่องจากผู้นำศักดิ์สิทธิ์กระทำการโดยไม่ชอบธรรมตอนนี้ข้าตัดสินใจแล้วว่าจะเข้าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางทุกท่านอย่าลังเลแล้วตามข้ามาเถอะข้าไม่ไปแล้วเจ้าล่ะข้าคิดว่าชินหนานทำไปเพราะป้องกันตัวและอีกอย่างผู้นำศักดิ์สิทธิ์ให้ความเท่าเทียมแต่พวกเราเสมอพวกเจ้ายังไม่รู้อะไรสินะขนาดนี้ ความตายของผู้นำศักดิ์สิทธิ์ชินหลงใกล้เข้ามาแล้ว และเมื่อวันนั้นมาถึงพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชินหลงจะต้องถูกทำลายอย่างแน่นอนหากพวกเจ้ายังไม่เชื่อข้าข้าจะแสดงความจริงให้เจ้าเห็น ดูสิว่าพวกเจ้าจะอยู่ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชินหลงอีกต่อไปหรือไม่ นี่คืออะไรกัน นี่เขากำลังจะตายจริงๆอย่างนั้นหรือยังมีใครอยากอยู่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชินหลงอีกหรือไม่หลังจากที่รู้ความจริงนี้ ศิษย์ทั้งหลายพวกเราได้ตกลงกันกับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางแล้วสำหรับศิษย์ที่ย้ายไปที่นั่นพวกเขาจะสร้างยอดเขาชินหลงให้แก่พวกเราแน่นอนว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมสำหรับพวกเราข้าจะไปด้วยข้าเองก็ด้วย ฮ่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชินหลงจบแล้วหากตัดสินใจที่จะไปแล้วพวกเจ้าจงไปซะพวกเจ้าไม่ใช่ศิษย์ของที่นี่อีกต่อไป ฮะไปกันได้แล้ว คนพวกนี้กล้าทอดทิ้งแม้กระทั่งคนที่เมตตาตัวพวกเขาตลอดมาได้อย่างไรกันศิษย์ทุกคนข้าขอบใจสำหรับการตัดสินใจของพวกเจ้า และข้าจะขอตั้งชินหนานให้เป็นนักบุญเขาจะมาแทนข้าในวันที่ข้าไม่ว่างข้าขอโทษด้วยที่ลากพวกเจ้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้พวกเจ้าที่เหลือจงตามสีผู้นำไปยังสถานที่ปลอดภัยซะชินหนานสิ่งที่ข้าต้องจ่ายไปในฐานะที่ปกป้องเจ้าช่างมหาศาลยิ่งนักเพราะงั้นความหวังของทุกคนขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วจงเดินตามเส้นทางที่เจ้าเลือกซะ ที่นี่จบสิ้นแล้ว เจ้าไม่ชอบงั้นเหรอที่นี่ช่างเงียบและสวยงาม เจ้าเป็นเพียงข้ารับใช้กล้าดียังไงมาพูดกับองค์หญิงแบบนี้ชินหนาน ท่านผู้อาวุโส ผู้อาวุโสข้าอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับมหาสมุทรแห่งความตายทำไมผู้นำสูงสุดหยางถึงอยากฆ่าข้ามากถึงขนาดนั้นเรื่องนี้มัน เหมือนว่าพวกนั้นจะวางแผนมานานแล้วมหาสมุทรแห่งความตายนั้นสามารถเข้าแค่ได้แค่หนึ่งครั้งใน100 ปีเพื่อที่จะแย่งชิงสมบัติมัจจุราชแน่นอนว่าคนที่มีพรสวรรค์อย่างเสี่ยวจงหวงเป็นที่คาดหวังของพวกเขาเป็นอย่างมากแต่แล้วจู่ๆเจ้าก็โผล่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ทำให้พวกเขาคิดว่าจิตวิญญาณแท้จริงระดับ10ของเจ้านั้นเป็นภัยต่อพวกเขามากเขาจึงมีทางเลือกเดียวคือสังหารเจ้าทิ้งซะผู้อาวุโสเสี่ยวจงหวงแข็งแกร่งมากหรือไม่ข้าไม่แน่ใจเกี่ยวกับจิตวิญญาณการต่อสู้กับเขาได้ยินแต่ข่าวลือว่าเสี่ยวจงหวงมีจิตวิญญาณครึ่งก้าวสู่ขอบเขตพิภพทางซินซานอะไรคือสมบัติที่เจ้าพูดถึงข้าเองก็ไม่แน่ใจเพียงแต่ว่าข้ารู้ว่าจุดประสงค์หลักของพวกเขาคือหาของศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่สามารถใช้สังหารอาจารย์ได้ครึ่งก้าวสู่ขั้นปัตตภีอย่างนั้นหรือหากข้าใช้เลือดแห่งเทพเจ้าแห่งสงครามจิตวิญญาณการต่อสู้ของข้าต้องเพิ่มขึ้นเหนือกว่าเขาอย่างแน่นอนทำไมพวกเขาถึงตั้งใจที่จะสังหารผู้นำศักดิ์สิทธิ์ชินหลงมากมายขนาดนี้ข้าก็ไม่แน่ใจในเรื่องนี้แต่สิ่งที่ข้ารู้คือเมื่อ300 ปีก่อนอาจารย์ได้ปรากฏตัวที่มหาสมุทรแห่งความตายเขาได้แสดงการบ่มเพาะของขอบเขตเทวะ ทำให้ได้รับมรดกแห่งชินหลงและได้เป็นผู้นำศักดิ์สิทธิ์ชินหลงจากการที่เขารวบรวมข้อมูลมาผู้นำเฟยหยางและผู้นำหยางได้รับคำสั่งมาจากเบื้องบนพวกเขาทราบว่าอาจารย์จะเป็นสมบัติที่แปลงร่างเป็นมนุษย์เป้าหมายคือการทำให้อาจารย์กลับเป็นสมบัติดังเดิมโดยการล้อมกันนี่มันเรื่องอะไรกันผู้นำศักดิ์สิทธิ์คือร่างแปลงของสมบัติที่ได้มาจากมหาสมุทรแห่งความตายอย่างนั้นเหรอ ชินหนานผู้นำศักดิ์สิทธิ์คืออาจารย์ของข้าข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะเสี่ยวจงหวงให้ได้เจ้าทำได้ใช่ไหม แน่นอนข้าย่อมทำได้ ชินหนานมหาสมุทรแห่งความตายมีปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้นทำให้เวลาเข้าลดลงเป็นอย่างมากมันจะเปิดขึ้นในอีกครึ่งปีข้างหน้าในเวลาที่เหลือเจ้าต้องทำทุกอย่างเพื่อให้การบ่มเพาะของเจ้าพัฒนาอย่างเต็มที่ ตอนนี้ข้าจะไปที่มหาสมุทรแห่งความตายเพื่อช่วยพี่ใหญ่และพี่สามค้นหาความจริงเหลือแค่ครึ่งปีข้าต้องรีบแล้ว เดี๋ยวก่อนสิชินหนานเจ้าโง่หรือไงไอ้พวกตาขาวพวกนั้นที่ลักทิ้งชินหลงไปในทันทีเจ้าคิดว่าพวกมันมีเวลามากพอที่กลับไปเก็บสมบัติของพวกมันอย่างนั้นเหรอ เจ้าหมายถึง ใช่แล้วพวกเราไปปล้นยอดเขาเหล่านั้นกันเถอะ ทำไมมือนางถึงอุ่นยิ่งนัก ศิลาแรกเริ่มตั้ง 3,000 ก้อน ทำยังกับเป็นเด็กน้อย ข้าเหลืออีกตั้ง 4,000 ก้อน พูดจริงอย่างนั้นหรอ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ข้าจะยกศิลาทั้งหมดให้เจ้าแต่ว่าเจ้าต้องช่วยข้าเป็นเวลา3 วัน ช่วยอะไรอย่างนั้นหรือเจ้ายังไม่จำเป็นต้องรู้หรือว่าเจ้าไม่เต็มใจที่จะช่วยข้า ไม่ใช่อย่างนั้น ณพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฟยหยาง จงสลายไปซะน้องหวงนี่ไม่ธรรมดาจริงๆถึงขนาดขับไล่พายุแห่งความทรมานไปได้ทุกท่าน ข้าทะลวงสู่ขอบเขตทรราชได้สำเร็จแล้วข้าขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาเป็นพยานในวันนี้ มากไปกว่านั้นพวกเราได้จัดตั้งสมาพันธ์อัจฉริยะเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงของเขตล่างตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่6 เดือนก่อนมหาสมุทรแห่งความตายจะเปิดและเมื่อเวลานั้นมาถึงข้าจะแสดงให้เห็นว่าข้ากับชินหนานใครคืออัจฉริยะอันดับหนึ่งณชินหลง การเลื่อนขั้นจิตวิญญาณไปสู่ขั้นพิภพ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ถึงข้าจะกินศิลาแรกเริ่มไป 8,000 ก้อนก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนอกจากลมปราณข้างที่ได้มา23สายข้าขอลมปราณข้าง7สายเป็นการตอบแทนละกัน จริงสิข้าลืมเลือดของเทพเจ้าสงครามไปได้อย่างไรกัน นี่มันจิตวิญญาณระดับพิภพขั้นที่5แปลกมากเลือดของเทพสงครามเพียงหยดเดียวสามารถให้จิตวิญญาณของเราเลื่อนขั้นมาถึงขั้น5เลยงั้นเหรอแกนกลางแห่งอนาคตของข้าหลังจากล้อมรวมกับลมปราณข้าง15สายทำให้ความแข็งแกร่งของข้าเทียบได้กับขอบเขตทรราชขั้น5แม้การบ่มเพาะของข้าจะมีเพียงขอบเขตราชันขั้นสูงสุด ชินหนานการบ่มเพาะของเจ้า แปลกมากทำไมขอบเขตราชันถึงมีแรงกดดันมากขนาดนี้ตอนนี้ก็ผ่านมา3 วันแล้วเจ้าจะให้ข้าช่วยอะไร ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่นาทีแห่งการทรมานเจ้าจงคุ้มครองข้าหากข้ารอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ได้มันจะทำให้ข้าเข้าสู่ขั้นสูงสุดของขอบเขตทรราชได้ และไม่ต้องกลัวขอบเขตราชันจักรพรรดิอีกต่อไป ตกลงแล้วข้าจะปกป้องเจ้าเอง งั้นก็ไปกันเถอะ อะไรนะ นั่นเจ้าจะพาข้าไปไหนหุบเขาราชาปีศาจยังไงล่ะ หุบเขาราชาปีศาจเป็นหนึ่งใน14พื้นที่ต้องห้ามของเขตล่างถึงมันจะอันตรายไปบ้างแต่มันก็มีประโยชน์สำหรับการรับมือนาทีแห่งความทรมานดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะออกจากพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เจียงปี้หลานตอนนี้ข้าได้รับการสนับสนุนจากผู้นำของหลายฝ่ายงั้นอีกไม่นานข้าก็จะสามารถเลื่อนขั้นเป็นศิษย์ของเขตบนได้ตอนนี้ข้าคืออัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดแต่เจ้าก็ยังปฏิเสธข้าทำไมกันพี่ใหญ่เซียวตราบใดที่ชินหนานยังมีชีวิตอยู่ข้าไม่สนใจเรื่องอื่นชินหนานชินหนานอีกแล้วน้องสามของข้าต้องเป็นคนบ้าก็เพราะมันน้องสองของข้าก็ตายเพราะมันเจ้ายังกล้าที่จะเอ่ยชื่อมันอีกหรือแม้มันจะไม่ได้อยู่ในสายตาข้าแต่อีก6 เดือนข้างหน้าข้าต้องสังหารมันอย่างแน่นอนและอีกอย่างตอนนี้ข้าต้องบ่มเพาะจะเอาเวลาไหนไปสังหารชินหนานล่ะนี่ข้าคำนวณผิดไปอย่างนั้นหรือแม้ชินหนานจะตายแล้วทำไมข้าต้องรักเขาด้วยล่ะ อะไรนะชินหนานกำลังออกจากพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชินหลงอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วขอรับนายหญิง ชินหนานในที่สุดเจ้าก็เดินมาหาความตายณหุบเขาราชาปีศาจ นี่ การทะลวงขั้นครั้งนี้สำคัญกับข้ามาก ข้าจะไปยังผนึกจิตวิญญาณเพื่อใช้ประโยชน์จากมันดังนั้นเจ้าต้องปกป้องข้าให้ได้ ช่างเป็นกลิ่นอายที่ทรงพลังยิ่งนัก ถอยไปซะ ชินหนานอยู่ที่หุบเขาราชาปีศาจเจ้ามีเวลาแค่หนึ่งก้านธูปที่จะสังหารเขา การตายของชินหนานจะทำให้แผนการของพวกเราราบรื่นยิ่งนักเพราะงั้นแผนการครั้งนี้ห้ามพลาดเป็นอันขาดเจ้าเข้าใจไหมเสี่ยวจงหวง ผู้นำสูงสุดหยางไม่ต้องเป็นห่วง ชินหนานไม่ใช่คู่ต่อกรของข้าแม้แต่นิดเดียว โหการก่อตัวนี้ไม่ธรรมดาเสียจริงสมแล้วที่เป็นเจ้าหญิงแห่งพฤกษาสวรรค์ ถึงขนาดเรียกสายฟ้าสีม่วงมาได้เลยอย่างนั้นเหรอ ชินหนานตั้งใจน้อย ได้เลย คนพวกนี้เขามาทำอะไรที่นี่ จิตวิญญาณการต่อสู้ระดับพิภพขั้นที่หนึ่งหรือว่าจะเป็นเสี่ยวจงหวงแต่ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาอยู่ครึ่งก้าวสู่ขอบเขตพิภพไม่ใช่หรือสำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามในตอนต่อไป